สวัสดีคุณผู้ฟังพริบตาเดียวพาหลอนทุกท่านครับ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า คำขอจากวิญญาณ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและจะชวนหลอนขนาดไหน ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา เรื่องเล่าถึงความหลอนของประวัติบ้านร้างหลังนี้ มันมีหลายคนเล่าต่อๆกันมาว่า ผีดุนักแล บางก็ว่า เห็นเป็นดวงวิญญาณ ลักษณะเป็นผู้หญิง เดินวนเวียน อยู่หน้าระเบียงของบ้าน บางก็ว่า เห็นเป็นเงาดำๆยืนมองผู้คนตรงหน้าต่าง บางก็ว่า เดินวนเวียนอยู่ภายในบ้าน บางก็ว่า วันโกน วันพระ นี่ดุมาก ออกมาหลอกหลอน ให้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยก็มี ดังเช่น กับเหตุการณ์หนึ่ง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านร้างหลังนี้ เขาเล่าว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไปลองดีที่บ้านร้างหลังนี้ ก็เจอดีเข้าให้ ในคืนวันหนึ่ง มันเป็นวันพระซะด้วย ในคืนวันนั้น วันพระก็เปรียบได้กับวันปล่อยผี มันคือวันที่ผีมีฤทธิ์แรง พวกกลุ่มเด็กวัยรุ่นได้เข้าไปท้าและลองดี โดยการตะโกนท้าทายด้วยคำหยาบคาย เอาก้อนหินปาใส่ตัวบ้านบ้าง ปาใส่กระจกที่หน้าต่างบ้าง เดินเตะนู่น เตะนี่ เตะนั่นไปเรื่อย พฤติกรรมแบบนี้ อาจจะไม่เหมาะสมหรือเกิดอันตรายได้ คุณผู้ฟังห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามโดยเด็ดขาดนะครับ จนมีวัยรุ่นในกลุ่มคนหนึ่ง เห็นวิญญาณผู้หญิงคนนั้น ก่อนเป็นคนแรก เห็นเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม อยู่บริเวณหน้าต่างของห้องห้องหนึ่ง จากนั้น เด็กวัยรุ่นในกลุ่มที่เป็นคนเห็น เรียกและชี้นิ้วไปทางที่วิญญาณอยู่ ปรากฏว่าทุกคนในกลุ่มเห็นกันหมด ต่างคนก็ต่างกลัว จึงวิ่งหนีกันแบบเตลิดเปิดเปิง กลับบ้านไปจนหมด ปรากฏว่า ตอนเช้าทุกคนตื่นขึ้นมา จับไข้หัวโกรนกันไปเป็นแถว แต่ก็ไม่มีคนถามกลุ่มวัยรุ่นสักคน คิดว่าทุกคนคงทราบคำตอบอยู่ในใจแล้ว เป็นไปได้ว่าดวงวิญญาณอาจจะไม่อยากให้ใครเข้าไปรบกวน หรือทำไม่ดี ตรงพื้นที่ของเขา นั่นแหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังใหม่ ก็อย่าลืมไปกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ